เสริมดวงเสริมราศีเพิ่มบารมีต้อง A อมูเลต คอมมานโดทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ คลาริเทคเสน่ห์รถเสน่ห์คุณ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับผม
The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะ
ครับ
วันนี้เนี่ยเราจะไปเขาเรียกอะไร ไปตรวจงาน
ครับผมวันนี้ครูฝ่ายปกครองมาตรวจการบ้านนักเรียนครับผม
แล้ววันนี้นี่ ผมบอกเลยผมก็อยู่กับน้องเปานะน้องเปาในเพจสติมานั่นเองนะฮะวันนี้วันที่
ครับ ครับพี่เจครับ
1 มกราคมสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะฮะ
ครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยคุณจำเรื่องราวของแต่ละเทปที่ผ่านมาได้ไหม
ใครจำได้
เปาเคยดูบ้างไหม
ผมก็มีดูบ้างครับพี่เจ
อ่าฮะ
ผมที่ผมดูของพี่เจเทปแรกๆเลยคือตอนนั้นที่ไปเหมือนเป็นบ้านร้างแล้วมีที่ดินแล้วตอนหลังก็พี่พศมาตอนกลางคืนพี่แอร์เอาผ้าไตรมาพี่พศมาปุ๊บผีวิ่งกระเจิงพี่พศวิ่งขึ้นชั้นสองนะเห็นไหม <laughs> แล้วนั่นแหละ
นครสวรรค์ พี่จ๋อม
ผมมาดูเลยตอนนั้นนะผมดูเป็นคลิปแรกเลยผมก็ดูปุ๊บผมว่าเฮ้ยทีมนี้มันสุดยอดจังวะเฮ้ยมันแบบ
อ่า ฮะ มัน ทำอะไรกันวะอะไรเงี้ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยคือแบบสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกดีคือเรารู้สึกว่าคือมันเหมือนเอาความสามารถของตัวเองที่แบบอยากจะช่วยจริงๆให้เขาดีจริงๆอ่ะแล้วทุกคนก็ทำทุกทางพี่แอร์เตรียมผ้าไตรมาพี่พศมาเฮ้ยแบบผมเห็นถึงความสามัคคีของทุกคนที่มาร่วมกันผมรู้สึกว่าเฮ้ยรายการนี้แบบช่วยคนจริงๆอ่ะจนมาเทปที่ผมมาเทปแรกนะผมต้องจำตัวเองได้
<laughs> ครับ ครับ เทปที่ไหนเทปที่ไหน
<laughs> ร่างทรงนี่ไหมพี่เจ
อ๋อมาเทปร่างทรงก็คือคุณยายที่เขาเรียกอะไรนะ
เนี่ยแหละ ของคุณยายเลย คุณยายที่มีหลวงพ่อโส
ที่มีร่างของหลวงพ่อโสธร
ธร
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมชวนน้องเปามานะให้มาดูว่าเฮ้ย
ตอนแรก มาดูงานพี่
เป็นยังไงเปาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยวันที่ผมชวนเปามาเนี่ย
ครับพี่เจ
ก็มีเรื่องที่จะต้องบอกคุณยายว่าคุณยายต้องสวดมนต์บทนี้บทนี้บทนี้เห็นไหมมันมีเหตุและผลในการที่จะเอาใครมาแต่ละคนนะ
นี่ไงเหมือนจัดสรร
ทั้งที่บางทีเราก็ไม่รู้นะ ว่าเรื่องนี้จะจบยังไงจะเป็นยังไงแต่สุดท้ายเนี่ยเห็นไหมเปาได้ทำงาน
ได้ทำงาน
<laughs> ปีนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำเทปแบบว่าสุดยอดปีสุดยอดแห่งปีหรืออะไรนะแต่เราจะเปลี่ยนจากการไปทำสุดยอดแห่งปีเนี่ยโดยการ
ครับ
ไปเยี่ยมบ้าน
โอ้โหอันนี้
ไปเยี่ยมแต่ละบ้านที่เราเคยไปช่วยเหลือ
ครับ
ว่าเขาเป็นยังไงผมบอกเลยนะคุณจะต้องเจอทั้งสองอย่างหนึ่งแก้ไขตามที่เราว่าแล้ว
ครับ กับสอง
ไม่แก้เลย <laughs> มีแน่นอนครับ
พี่ว่าเราจะเจอแบบไหนเนี่ย
เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเราจะเจออย่างไหนซึ่งบ้านแรกที่เราจะไปเป็นบ้านไหนนั้นเนี่ยขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับผมพี่นุ้ยช่วยหน่อย
ขอบคุณ A Amulet ค่ะ
เครื่องรางของขลังนะเราต้องบอกเลยนะว่าต้องนึกถึง A Amulet เลยเพราะว่า A Amulet เนี่ยคัดสรรมาอย่างดีแล้วราคาไม่แพงนะฮะคุณลองเข้าไปติดตามได้เลยนะฮะที่เพจ A Amulet ครับผม
ขอขอบคุณเครื่องดื่มชูกำลังตาคอมมานโดค่ะ
เครื่องดื่มชูกำลังตาคอมมานโดนะฮะมีกรดอะมิโนไลซีนทอรีนที่จำเป็นต่อร่างกายมีทั้ง B6 และ B12 มีกรดอะมิโนตอนนี้หาซื้อได้ที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหนบ้างครับ
ร้านสะดวกซื้อทั่วไปมีหมดเลยเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีหรือถ้าเปาบอกว่าขี้เกียจออกไปที่ไหน Thailand Post Mart ครับแล้วตอนนี้นี่แมคโครมีเรียบร้อยแล้ว
สุดยอด
ลองเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะที่ Facebook Commando Energy Drink Thailand Commando ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำครับผม
สุดยอดครับ
ขอขอบคุณคาริเทคเสน่ห์รถเสน่ห์คุณค่ะ
Zoom X by Caritech นะฮะเขาเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงรักษารถยนต์ทั้งภายนอกและภายในและตอนนี้มีแบรนด์น้องใหม่เรียกว่าอะไร
แครี่ค่ะ
แครี่นะฮะเป็นสเปรย์น้ำหอมปรับอากาศให้ความหอมสดชื่นทำจากหัวน้ำหอมชั้นดีจากต่างประเทศนะฮะแล้วมีให้เลือกกัน3กลิ่น
โอ้
อันนี้เนี่ยจะใช้ทั้งในรถหรือในบ้านก็ได้สามารถหาซื้อได้ที่โลตัสทุกสาขาครับผมสอบถามรายละเอียดและสั่งซื้อได้เลยนะที่ Line ID @caritech หรือที่ www.caritech.net ครับเคสแรกที่เราจะไป
ครับ
คุณจำเคสนี้ได้ไหม เคสที่เปาพูดถึงเมื่อกี้นี้ คุณยายร่างทรงหลวงพ่อโสธร
ครับผม EP 171
คุณยายจะเป็นยังไงบ้างนะ
ครับผมว่า
พร้อมยัง
หิ้งพระเป็นยังไงบ้าง
ว่าคุณยายยังสวดมนต์ที่เปาแนะนำให้หรือเปล่า
ยังจำผมได้ไหมเนี่ย
ให้ผมเดาก่อนเลยไหม
เป็นยังไงครับพี่เจ
ผมว่าไม่สวด
ไม่สวดเหรอ
ผมว่าสวดแต่ สวดไม่ทุกวันอะ
ผมว่าก็เป็นแบบนั้นแหละพี่ผมว่าคุณยายเขาก็คงผมให้พุทโธผมก็ว่าไม่พุทโธหรอก
ยายบอกว่าเป็นร่างทรงหลวงพ่อโสธร
มีจริงๆเหรอเอางี้ดีกว่า เคยได้ยินแค่แบบว่าเขาพูดถึงว่าตำหนักหลวงพ่อโสธรร่างทรงหลวงพ่อโสธร
แอร์ได้กลิ่นความตายได้กลิ่นคนตายในบ้าน
อสุรกาย
อสุรกายมีการแปลงร่าง
ใช้คำว่าอสุรกาย
โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโหสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมรสปะสาวินิโมจยันโตปาเปสิเทมังจกตังวิเนยพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนะทันจวินายกัน
ตอนนี้ท่านมาแล้ว
เตชยสิทธิโหตุ
อยากให้พวกเราเนี่ย มาช่วยคุณยายไหม
พ่อโสธรเป็นผู้สั่ง นี่พ่อมองดูซิว่าพ่อไหม
ครับ
พ่อไหม
ครับ
พ่อเปล่า
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับคุณยายสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับคุณต้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
คุณยายเป็นไงบ้างดูหน้าตาสดใสจังเลย
เออ สว่างเลยนะครับคุณยาย
ไหนเป็นไงเป็นไงขอไมค์จ่อหน่อยนะจะได้ยินเสียงนะเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้วันนั้นหลังยอกมา7 วันมานี้นะคะ
หลังย่อมา7 วัน
นั่งสวด
ทำไมล่ะ
ไม่นอนอยู่เฉยๆเอ๊ะพลิกซ้ายพลิกฝาตื่นขึ้นมาทำไมเราลุกไม่ขึ้นนะเนี่ยหลังยอก
อ๋อ
แล้วคุณยายยังหายใจเข้าพุทโธเหมือนที่ผมบอกอยู่หรือเปล่า
ไม่ได้หายเลย
ทำไมอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมรู้ไหมคะ
คุณต้องคุณแพนนี่ครับสวัสดีคุณแพนสวัสดีคุณต้องนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปดูบ้านก่อนว่า ตั้งแต่เมื่อวันที่เรามาตอนนี้ทำอะไรไปแล้วบ้าง
ครับ เออทาสีใหม่เลยปะเนี่ย
เหมือนมาตรวจกันบ้านเด็กนักเรียนเลยนะมาเข้ามาห้องคุณแพนคุณต้องแล้วนะฮะ
เออ ครับ ครับ
สิ่งที่ให้ทำมีอะไรบ้างนี่มาตรวจกันบ้านเด็กๆครับ
เป็นยังไงพี่
มีอะไรบ้างครับ
หลักๆเลยยาย
ย้ายหิ้งครับ
ยังไม่ได้ย้ายนะ
หิ้ง
ใช่ ยังไม่ได้ย้ายหิ้ง
ฮะแล้วยังมีอาการเดิมอยู่ไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยหายหมดเลยใช่ไหม
หายหมดเลยครับ
อาการที่ชักตอนกลางคืน
ไม่มีเลย
พอช่วงเก็บของเนี่ยค่ะ2 สัปดาห์แรกหนูดิ่งเลย
ดิ่งเลย
ใช่ค่ะ
ดิ่งเป็นไงฮะ
เป็นอาการ
ดิ่งคือแบบเราจิตตกอะค่ะพี่เปา
ครับ
จิตตกแล้วก็ จนแบบได้ไปเจอกับพี่พศที่แสดงงิ้วกระบอกแกก็บอกว่าเราต้อง
ที่หุ่นกระบอกที่ศาลเพชรเกษมเท่าไหร่
ใช่
48 48 แยก
แย่ใช่
48 แยก
2
ค่ะ
2 อ่ะฮะ
หนูแกก็บอกแกก็สอนสอนสอนจนเอาดีขึ้นอ่อนแอมากพี่พศบอกไม่ได้ต้องสู้เธอจะ
ครับ
อืม
แพ้ไม่ได้ก็โอ
อืม
อ่าฮะ
เคเราไม่แพ้
อืม
คิดว่าเราไม่แพ้ก็เลยดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นนะ
อืม
ดีขึ้นว่าจิตใจตัวเอง
อ่าฮะ
เออ
สวดมนต์เปิดเพจพี่เปาแชร์ไว้แล้วก็แบบ
เออ
มาฟังย้อนหลังฟังย้อนหลังค่ะ
เออ ฟังย้อนหลัง
จริงๆอ่ะผมบอกนะสติมาของคุณเนี่ยถือว่าช่วยหลายๆคนได้เยอะนะ
ครับ ฮะ ครับผม ครับจริงๆผมมีพี่ที่เขาตอนนั้นโควิดหนักๆรอบหนึ่งรอบสอง
ครับอ่า
เป็นพยาบาล
ฮะ
แล้วเวลาต้องรักษาเสร็จปุ๊บต้องกลับไปกักตัวอยู่ในห้อง
อืม
แล้วก็ไปมาแล้ววันๆอยู่แบบไม่เจอใครข้างนอกเลยเหมือนถูกขัง
ครับ อือฮึ
แบบเนี้ยมาเป็นเดือนๆสุดท้ายเขาเศร้ามากเขาโทรมาคุยแบบเหมือนซึมเศร้าจิตใจสุดท้ายผมก็บอกว่าธรรมะเนี่ยแหละพาทุกคนผ่านได้
อืม อ่าฮะ ครับ อืม
แล้ววันหนึ่งเขาก็มีจิตใจที่ธรรมะแล้วก็หนักแน่นฟัง
ครับ
ประคับประคองถึงแม้จะเบื่อไม่อยากอะไรแต่ก็เข้ามาแล้วก็ฟังทำไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ
จนทุกวันนี้เนี่ยมีความสุขผ่านผมก็ถึงบอกว่าจริงๆทุกช่วงเวลาของเราอะนะในจิตเราอ่ะมันจะมีบททดสอบ
อ่า
ของชีวิต
อ่า
เนี่ยเราสมมติเรากำลังทำแล้วอย่างที่พี่พศบอกทำแล้วกำลังจะดี
ครับ อืม
พอจะดีปุ๊บเทวดาเขาต้องวัดใจเรา
อืม
วัดใจเราก่อนว่าเฮ้ย ใจเราพร้อมไหมเรามีความหนักแน่นไหมเรามีความตั้งใจจริงๆเปล่าเรามีศรัทธาจริงไหมเพราะว่าบางคนพอเราทำปุ๊บเฮ้ยกำลังจะดีใช่ป่ะเขาก็อาจจะมีบททดสอบให้ใจเรามันตกเฮ้ยพอใจเราตกปุ๊บเรารู้สึกว่าเออหรือว่ามันไม่ดีวะแสดงว่าเราไม่ผ่านเห็นไหมถ้าเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเทวดาท่านทดสอบจิตใจเราแล้วถ้าเราแบบว่าฉันหนักแน่นฉันเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉันเชื่อในเทวดาฉันเชื่อในความดีเราหนักแน่นเราผ่านสิ่งเหล่านี้นะเดี๋ยวเทวดาเขาเห็นเขาจะประทานว่าสิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากตรงเนี้ย
อืม
นี่แหละคือปลายทางที่สวยงาม
คุณต้องเป็นไงบ้าง
ก็ทุกวันนี้ก็ปกติดีเลยครับ ไม่มีอาการอะไรเลย
อ่าฮะ ถ้าเรารู้สึกไม่ดี
อืม
คนที่ให้กำลังใจที่ดีที่สุดคือคนนี้
ถูกต้อง
ถ้าคุณต้องรู้สึกไม่ดีคนที่อยู่กับเราที่ดีที่สุดก็คือคนนี้
ใช่
เพราะนั้นเนี่ยในครอบครัวสร้างเกราะป้องกันกันเองก่อน
ถูกต้อง
เนาะแล้วหลังจากนั้นจะไปสร้างให้ใครเนี่ยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่มันต้องเริ่มจากพลังห้องเล็กๆนี้ก่อนแล้วค่อยแผ่ออกไป
ถูก อ่ะทางนี้ถามหน่อยคุณยายเป็นไงบ้าง
พูดคุยกับสิ่งรอบข้างอะค่ะน้อยลง
น้อยลง
น้อยลงนี่คือสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ
ครับ
ครับ
ไม่มีทะเลาะแบบเสียงดังเหมือนเมื่อก่อนแต่ยังมีแบบแอบ
อืม อือหือ
ก็ยังมีบ้าง
อืม
มีแอบแบบซุบซิบเราก็แบบเฮ้ยยายอะไรอะเป็นไรคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะใครเห็นก็จะเตือนกัน
อืม อืม เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้เรื่องนี้หายเป็นปลิดทิ้งเนี่ย
จริงครับ อืม
ผมว่า โอกาสน้อยมาก
ครับ
แต่ทำยังไงให้เบาลง
ใช่
ดีกว่า
เรื่องนี้สำคัญ
การที่จะเบาลงเนี่ยคนครอบครัวนี่แหละ
เนี่ยแหละสำคัญ
ที่จะอยู่
ใช่เลย
เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กันและกัน
จริงครับ
อ่าฮะคุณแม่ล่ะคุณแม่ของคุณต้องเป็นไง
ก็ตอนนี้ก็ปกติดีนะครับ
อ่าฮะ
ก็
สวดมนต์ทุกเช้า
สวดมนต์ทุกเช้าไหว้อากงทุกเช้า
สมมติทุกเช้า
มานี่แล้วฮะมาหาคุณแม่นะสวัสดีคุณแม่อีกทีหนึ่ง
สวัสดีครับผม
ตอนนี้ศาลยังหันอยู่ที่เดิม
ใช่
คุณแม่ติดเรื่องอะไร
ติด
เรื่องการรื้อถอนว่าจะทำยังไงเพราะว่าคนที่เราจะจ้างให้เขามาตั้งใหม่เนี่ยเขาไม่ถอนให้
ใช่ ใช่
จริงๆอันนี้คืออยากให้เป็นความรู้กับทุกคน
มีการบอกกล่าวเฉยๆพอ
นะ จริงๆอ่ะส่วนใหญ่ใช่จริงๆสำคัญที่สุดคือการบอกกล่าวท่าน
อืม อ่า
นะครับบอกกล่าวท่านแล้วเราอย่างน้อยเนี่ยคือต้องมีตัวแทนสิ่งหนึ่งก็คือธูปเทียนแพ
อ่า
นะครับธูปเทียนแพแล้วเราก็จุดธูปบอกกล่าวว่าเราจะทำอะไรเราจะขยับทำไมเพื่ออะไร
อ่า อ่าฮะ
ทั้งหมดมันมีแค่นี้แล้วเราก็ขอท่านขยื่นแล้วเราก็บิดเป็นพิธี
อ่าฮะ อ่า
จบ อันนี้ตอนถอนง่ายแต่ถ้าถอนที่จะตั้งเนี่ยต้องดูทั้งฤกษ์ดูทั้งวันดูทั้งอะไรหลายอย่าง
อ่า อ่า
ให้คุณแม่เนี่ยไปหาผ้าแดง
อืม
หาซื้อผ้าแดงยาวๆนะครับแล้วเอาผ้าแดงเนี่ยมาคลุมศาลไว้ก่อน
อืม
คือคลุมตรงรอบรอบด้านบน
ครับ
นะครับเพื่อไม่ให้สิ่งไหนมาอยู่ก่อน
ขออนุญาตนะคุณยายนะ มีเคลียร์อะไรออกไปบ้างคุณแพน
เยอะเลยค่ะจัดที่ใหม่แล้วก็ รูปคุณยายที่ติดที่
อ๋อตรงนี้รูปหายไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ
สองรูปนี้หายไปแล้วซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนไปแล้วซึ่งคุณยายจริงๆคุณยายก็ มีพัฒนาการ ที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
วันนั้นน้องเปาผมจำได้ที่มาแนะนำบทสวดมนต์ตอนนั้นบอกคุณยายให้สวดบทอะไร
ตอนนั้นส่วนใหญ่จะเป็นบทสวดกรณียเมตตสูตร
อ่าฮะ
แบบนี้ก็คือให้เบาๆจะได้เป็นการแผ่เมตตาเย็นๆสบาย
อ่า มีกรณีเมตตาสูตรมีอะไรอีก
แล้วก็อาตานาติยปริต
อะไรอีก
แล้วก็รัตนสูตร
อ่าฮะ
แล้วก็แผ่เมตตา
แผ่เมตตาสี่อย่าง
แล้วก็พุทโธ
พุทโธ
หายใจเข้าพุท
อ่าฮะ
หายใจออกโท
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณยายเนี่ยจะสวดบทอะไรก็ไม่รู้
ส่วนใหญ่ที่ผม
เขาเรียกอะไร
แอบไปดูตำราคุณยายมานะฮะส่วนใหญ่ที่คุณยายสวดเนี่ยคุณยายก็จะสวดบทที่แนวพี่เจชอบนะครับ
อ่า คืออะไร
อุดรรัศมีพระพุทธคุณนางนั่นเลยครับผม
เป็นเพลง
แต่ว่าที่หลังบทสวดจากตรงเนี้ย
คือ
จะเป็นบทสวดที่ขอบุญกุศลนี้ขอให้สำเร็จแก่พระแม่พิมพาพระแม่สุทโธทนะพระแม่
มีการกล่าวถึง1 2 3 4
แล้วเป็นหน้ากระดาษพี่ประมาณ2แผ่น
คุณยายเชิญเลยคุณยายเชิญเลยมาคุณยายอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ในขั้นตอนแรกในการที่เราบอกเนี่ยคือพยายามหยุดทุกสิ่งทุกอย่างก่อน
ครับ ครับ หยุดก่อน
แล้วไปสวด 3-4 บทที่เราว่าไว้
ใช่แล้วก็หายใจเข้าห
ฮะ หายใจูเข้าว่ายังไงคุณยาย
หายใจเข้าว่าไงนะครับที่ตอนนั้นผมบอกคุณยายจำได้ไหม
ได้ค่ะ
ไหนหายใจเข้าว่า
ทำยังไงครับ
พุทธค่ะแล้วก็โทรค่ะ
แล้วหายใจออกล่ะ
ได้ทำไหมตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่ทำ
วันนี้ผมมีหนังสือสวดมนต์เนี่ยที่ต้องบอกคุณยายว่าบทสวดลับเลยคุณยายสวดแล้วเดี๋ยวคุณยายจะได้เปิดบารมีแล้วเป็นบทสวดที่ผมก็สวดด้วยเหมือนกันเราจะได้สื่อสารเชื่อมพลังถึงกันได้
อ่า หนังสือเล่มนี้เนี่ยพวกเราทำแจกฟรี
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณยายต้องอ่านนะ
ขอให้หนังสือเล่มนี้เป็นสิริมงคลให้กับคุณยาย
ครับ
นะครับดังชื่อหนังสือเล่มนี้ว่าสติมา
อืม
ปัญญาเกิดบารมีก็จะสว่างกระจ่างแล้วก็จะได้แผ่เมตตาไปได้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ
ครับผม ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงแล้วกันนะครับวันนี้เราไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปต่อที่อื่นนะ
มีสตินะครับอะไรที่ไม่ดีคุณยายลืมไปนี่ปีเก่าแล้วเราจะเริ่มต้นปีใหม่จะมีแต่สิริมงคลมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและสบายใจ
ครับ โอเค โอเค
และเดี๋ยวผมจะมาหาใหม่นะครับผม
โอเคลาไปก่อนนะคุณยายสวัสดีครับ
ขอบคุณครั บ
ของแพนก็คือแฟนก็คือไม่มีอาการชักอะค่ะแล้วก็กลางคืนก็ไม่มีสิ่งอะไรมารบกวนภายในห้องค่ะคุณแม่ก็ดีขึ้นค่ะแล้วก็มีสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีกิจกรรมทำร่วมกันก็ขอบคุณรายการนะคะที่มาช่วยเตือนแล้วก็ให้สติกับทุกคนในบ้านทำให้บ้าน ดีขึ้นแล้วก็แบบ คุณยายก็มีอาการดีขึ้นถึงจะไม่หาย 100% แต่ก็เบาบางไปได้เยอะเลยค่ะ
คุณยายสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันคุณยายจู้จู้
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสม